กาญจนบุรี เตรียมเชิญนักโบราณคดี สำนักงานศิลปากร เข้าตรวจสอบหลังพบถ้ำแห่งใหม่อายุกว่า สองพัน ปี ภายในถ้ำพบเขียนด้วยภาพสีสวยงามชัดเจนเป็นจำนวนมาก วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บริเวณพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านปากคลอง ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา ประธานทสม.อำเภอเมืองกาญจนบุรี รองประธานทสม.กาญจนบุรี ประธานเครือข่าย ทสม.ตำบลช่องสะเดา พร้อมด้วยเครือข่าย ทสม.ตำบลช่องสะเดา ร่วมกับนายศิวะปกรณ์ วิเชียรเพลิด ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อม นายชูศักดิ์ บัวสด ประธานเครือข่าย ทสม.จังหวัดกาญจนบุรี ออกเดินเท้าสำรวจถ้ำตาด้วง ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านปากคลอง ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเส้นทางลาดชันบนหน้าผาเชิงเขา เพื่อหาแนวทางพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลช่องสะเดา ให้ท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจภาพเขียนประวัติศาสตร์มาศึกษาเที่ยวชม ถ้ำตาด้วง เป็นถ้ำที่มีปากทางเข้าไม่ใหญ่มาก แต่สามารถคลานคุกเข่าเข้าไปชมความสวยงาม และข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำได้ จุดน่าสนใจของถ้ำคือ ภาพสีเขียนก่อนประวัติศาสตร์ที่อยู่บริเวณปากถ้ำ เป็นภาพเขียนสีแดงรูปคล้ายขบวนแห่ลักษณะเป็นคนและต้นไม้ อายุประมาณ สองพัน ปี มีทั้งภาพเดี่ยวและภาพหมู่ อยู่บริเวณรอบผนังของภายในถ้ำ ถ้ำตาด้วง ถือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งคนไม่นิยมมาเที่ยวกัน เนื่องจากเดินทางลำบาก ต้องเดินเท้าขึ้นเขา ซึ่งลาดชัน แต่ถ้าใครได้มาสัมผัสแล้ว จะรู้สึกประทับใจมาก เพราะนอกจากจะได้ชมถ้ำและภาพเขียนทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังได้ชมวิวธรรมชาติที่สวยงามมากๆ เตรียมเชิญนักโบราณคดี สำนักศิลปากร เดินทางขึ้นไปสำรวจถ้ำแห่งนี้ต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหรวาริน รายงาน